วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการ ประหยัดค่าถ่านนะครับ โดยใช้ถ่านเก่าที่ ไฟหมดแล้วหรือไฟอ่อนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าไฟเหลือเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งถ่านโดยทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ถ้าเอาถ่านอ่อนอย่างเงี้ย เอาไปใส่ใน เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปอย่างเช่น อ่า นาฬิกาตั้งโต๊ะเป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นของเล่นหรืออะไรเนี่ย มันก็จะ หรือว่ารีโมทคอนโทรลแอร์ก็ได้นะครับ มันก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าไฟมันอ่อนไป เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยทั่วๆไปถ้าเห็นถ่านเป็นก้อนแบบเนี้ย เขาก็จะต้องไปเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วไปซื้อ ถ่านใหม่มา ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ่าน มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ก้อนหนึ่งหลายสิบบาท อะไรอย่างเงี้ย อาจจะคิดว่า เอ๊ะ คือถ่านมันแบบนี้มันชาร์จได้ด้วยหรือ คือโดย โดยหลักการแล้วเนี่ย มัน ไม่ได้ออกแบบมาให้ชาร์จได้อะครับ แต่ว่ามันก็ชาร์จได้ คือจากการทดลองแล้วก็คือ มันยังชาร์จเข้าไฟเข้าไปได้ เพียงแต่ว่า ประสิทธิภาพในการชาร์จ จะไม่ดี ก็คือมันจะเก็บไฟได้น้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันแล้วแต่ถ่านบางก้อนด้วย บางก้อนก็ชาร์จได้ บางก้อนก็ชาร์จไม่ได้ แล้ว ชาร์จไม่กี่ที ถ่านก็มักจะชาร์จไม่เข้าแล้ว หรือเข้าได้น้อยนะครับ ก็ต้องลองลองชาร์จไปดู แล้วก็ แนะนำว่าเวลาชาร์จเนี่ยควรจะ ดูถ่านไว้ด้วยว่าเออมันชาร์จชาร์จไปนานแค่ไหน ชาร์จสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะพอพอใช้ได้นะครับ อย่าให้มันนานแบบข้ามคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย บางที ก็ไม่ ที่ลองชาร์จมาบางทีชาร์จเป็นวันๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไร